สงสัยกันอีกแล้วถอดไฮบริดต้องตัดตัวรถไหมวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาชมนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้รับชมคลิปดีๆสาระดีๆนะครับไปรับชมกันครับ สวัสดีครับผมอูไฮบริดคาร์นะครับวันนี้นะครับก็มีเคสนะครับถอดระบบไฮบริดนะครับคันนี้เราทำกันมาคันที่69แล้วปัจจุบันนะก็ลูกค้าเนี่ยหลายคนนะครับค่อนข้างกังวลนะว่า ถอดไฮบริดเนี่ย จะเสียรถไหม ต้องตัดตัวรถ หรือยังไงนะครับวันนี้เนี่ยจะพามาให้ชมภาพนะเนื่องจากว่าเราก็จะส่งงานรถลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็จะพาชมก่อนนะ ระหว่างที่จะพาไปชมรถคันที่เสร็จแล้วส่งงานวันนี้เป็นเอาผ่าตัว20ที่ยกเลิกนะอันนี้เป็นหัวตัดนะต้องบอกก่อนว่าเวลาเราซื้อหัวตัดมาจากญี่ปุ่นเนี่ย มันจะมานะครับ ทั้งอุปกรณ์ทั้งครบ ทีนี้พออุปกรณ์ครบเนี่ยเราจะทำการรื้อนะ รื้อในส่วนของตัวรถเดิมนะที่เห็นอยู่ นะครับ รื้อเครื่องยนต์รื้ออะไรออกเหมือนกันนะครับแล้วก็รื้อของตัวเครื่อง อันนี้ที่เป็นไฮบริดนะที่เราถอดนะครับ ที่เราถอด อันนี้ก็จะเป็นตัวหัวตัดที่เป็น ธรรมดานะเราก็จะรื้อออกทั้งคู่ก่อนนะไม่ได้ตัดตัวรถนะ ดูนะครับอันนี้เป็นตัวรถเดิมไฮบริดนะไม่ได้ยุ่งกับตัวรถเพียงแค่ว่าเราจะเอาย้ายอุปกรณ์เนี่ย จากตัวรถธรรมดาเนี่ยเพื่อเอามาลงนะครับ ก็ คันนี้นะเขากำลังทำนะรู้สึกจะเป็นคันที่67นะ วิธีการทำนะครับเราแค่ยกเฉพาะเครื่องแล้วก็ระบบสายไฟนะครับแล้วก็ระบบ คอนโซลนะครับตู้แอร์นะครับระบบไฟฟ้านะซึ่งเป็นระบบธรรมดา 100% นะยกนะครับหรือแบบนี้นะครับแล้วก็ยกมาติดตั้งนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูคันที่เสร็จส่งงานกันนะครับไปรับชมกัน ด้านหลังของผมนะครับจะเป็นรถ Toyota Alphard นะคันนี้เป็น Alphard ตัวเจนที่2นะเป็นโมเดล ATH20 นะคันนี้เป็นปี 2013 นะครับ story นะครับลูกค้าทำไมถึงถอดระบบไฮบริดนะรถยังสภาพสวยๆ ใหม่ๆนะครับทำไมถึงถอดเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะฟังให้จบก่อนนะ เดี๋ยวผมจะพาชมก่อนเนื่องจากว่าตอนนี้เราถอดระบบไฮบริดเนี่ยกันมาเยอะมากนะ ก็ปัจจุบันนี้69คันละนะ69คันละก็ทำไปเยอะแล้วทำไมถึงถอดนะครับเนื่องจากว่ารถเนี่ยมันมีอายุการใช้งานมานะครับคันนี้เป็นปี2013นะก็เท่ากับประมาณ11ปีนะครับก็ถอดแล้วเนี่ย ข้อแตกต่างมันเป็นยังไงนะครับก็ ตัวเครื่องเนี่ย ด้านหน้าเดิมเนี่ยมันจะมีอินเวอร์เตอร์นะ มีอินเวอร์เตอร์อยู่ตรงนี้นะแล้วแบตเตอรี่มันจะอยู่ท้ายนะที่เป็นไฮบริดนะ อันนี้เราทำการถอดนะครับออกนะครับก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ เบนซินนะครับธรรมดานะหรือที่เราเรียกว่าสันดาปเครื่องยนต์สันดาปภายในไม่มีระบบไฟฟ้า งับหรือระบบไฮบริด ทำงานร่วมกันแล้วนะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินธรรมดาลูกค้าเนี่ยเนื่องจากว่า ก็คืออยากจะใช้รถคันนี้อยากได้ตัวรถเดิมคันนี้โดยที่ไม่อยากซื้อคันใหม่ที่เป็นตัวธรรมดา ก็คืออยากให้ภายนอกเนี่ยยังเป็นคงเป็นตัวรถเดิมของเขาที่ใช้มาตั้งแต่ป้ายแดงนะ ก็คือมันก็เป็นโฉมไฮบริดแหละด้านนอกนะครับซึ่งเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรหรือมีการตัดต่อตัวถังอะไรนะ เดี๋ยวผมจะพาชมด้านในนะว่าทำไปแล้วด้านในเป็นยังไงนะ ด้านในก็ปกตินะครับไม่มีอะไรนะครับ ตัวคอนโซลเราก็ใช้อันเดิมนะจุดที่สังเกตที่เปลี่ยนจริงๆด้านในเนี่ยแทบจะไม่ได้ยุ่งอะไรเลยนะไม่มีการตัดต่อนะครับมีแค่การเชื่อมต่อสายไฟนะครับส่วนทางด้านหลังก็คือช่วงระหว่างคอนโซลนะไปถึงด้านท้ายเฉยๆนะเพื่ออะไรครับเพื่อให้ระบบประตูสไลด์หรือระบบไฟฟ้าใช้ได้ปกติ คันนี้ทำนะครับก็คือเป็นเอาผ่าตัวโฉม20ระบบแอร์เราก็สามารถใช้งานได้ปกติก็คืออย่างที่บอกนะครับส่วนที่มันแตกต่างไปก็คือหน้าปัดนะอันนี้จะเป็นหน้าปัดตัวธรรมดา คันนี้เลขมาอยู่ประมาณ 160,000 นะครับ แล้วก็ตัว control แอร์นะครับ ที่เราเปลี่ยนนะแล้วก็ตัวแป้นตำแหน่งเกียร์เนื่องจากคันนี้เป็นรถธรรมดานะ ออปชั่นคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนจอ Android นะ ก็นะครับภายในสังเกตนะทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะครับคอนโซล ถ้าแตกเราก็สามารถหุ้มได้นะแต่อันนี้เป็น step ที่รถลูกค้าสภาพค่อนข้างดีอยู่แล้วนะ
ของเดิมของลูกค้า
ใช่ของเดิมของลูกค้านะครับด้านในเนี่ยเปลี่ยนแค่ ตัวหน้าปัดนะครับแล้วก็ มันจะมีข้อแตกต่างก็คือมันจะมีเกจความร้อนบอกนะครับมีรอบเครื่องยนต์นะแล้วผมจะเร่งให้ดู มีรอบเครื่องยนต์นะส่วนระบบไฟฟ้าอื่นๆเนี่ยเช่นประตูสไลด์อะไรพวกนี้นะก็คือสามารถกดจากตัวเดิมได้ทุกอย่างนะ แล้วผมกดให้ดูนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะว่าถอดระบบไฮบริดแล้วจะเสียรถไหมหรือยังไง นะครับเพราะว่าลูกค้าหลายคนเนี่ยกังวลว่าจะมีการตัดต่อตัวถังหรืออะไรมันไม่ใช่วิธีการทำแบบนั้นนะครับ เนื่องจากว่าเราย้ายเฉพาะชิ้นส่วนนะครับ ตัวถังเดิมทุกอย่างนะ ก็จะเป็นปกตินะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับลูกค้าเห็นที่เราหัวตัดมาเราตัดมาแบบนี้นะครับก็คือเราตัด เพื่อนำเข้ามาเป็นอะไหล่เพื่อแยกนะครับ ถอดออกมาเฉยๆนะอันนี้ก็คือของเดิมก็ ไม่ได้ไปยุ่งตัวถังรถลูกค้านะแล้วเราก็จะมี อินวอยให้ลูกค้านะพอเสร็จแล้วเราก็ไปแก้เลขเครื่องนะครับเนื่องจากว่าคันนี้เป็นรถเอาผ่าตัว20ค่อนข้างจะสวยอยู่แล้วนะครับ แทบจะไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนโฉมหรืออะไรนะครับ มันก็จะมีความทันสมัยนะครับ กว่าตัว เอาผาดเจนแรกหรือว่าตัวเอาผาด ตัว ATH 10นะ อันนั้นอยู่ในช่วงปี 2003 ถึง 2007 อันนี้จะอยู่ในช่วงปีโฉม ATH 20เนี่ย Gen 2 จะอยู่ในช่วง 2008 ถึง 2014 นะ ถ้าหลังจาก 2015 ไปนะครับ ก็จะเป็น 30 40 อะไรก็ว่าไปจนถึงปัจจุบันนะ ก็วันนี้นะครับ เราได้ทำการนะครับถอดระบบไฮบริดยกเลิกนะ ภายนอกนะครับ ก็ยังเป็นไฮบริดเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งนะครับลูกค้าสามารถใช้รถคันนี้ได้อีกต่อไปนะครับ และใช้ได้นานนะครับ ก็ยังคงความเป็นไฮบริดอยู่นะ สวยเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ย ลูกค้าบางคนเปลี่ยนแล้วจะเสียงเครื่องยนต์ดังไหมหรือยังไงนะครับ จริงๆต้องบอกก่อนนะ รถที่เป็นไฮบริดเนี่ย มันก็ใช้เครื่องบล็อกเดิมอยู่แล้วครับ บล็อกเดียวกันอยู่แล้วนะ ทีนี้ตอนที่ไฮบริดมันทำงานหรือมันสลับกับเครื่องยนต์เนี่ย มันก็เสียงปกติเหมือนกันทุกอย่างครับ เพียงแค่ว่าตอนนี้มันไม่เงียบนะครับ ถ้าคนที่ใช้รถไฮบริดอยู่จะรู้ มันจะมีช่วงสวิตช์ก็คือสลับเครื่องยนต์กับไฟฟ้าถูกไหมตอนนี้ก็คือไฟฟ้ามันไม่มีแล้ว ก็คือเป็นน้ำมันล้วนก็คือเป็นเสียงเครื่องยนต์ปกติตลอดเวลานะครับ ไม่มีการชาร์จแบตไม่มีการอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือเป็นเครื่องยนต์ทำงานปกติเลยนะครับ ระบบไฮบริดที่เรายกเลิกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อื่นๆ คอมแอร์ ABS หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็เป็นตัวธรรมดาทั้งหมดนะ ไม่ใช่เป็นของไฮบริดนะ เพราะว่าไฮบริดมันก็จะเป็นระบบของเขาเองนะ คือลูกค้าเนี่ยสามารถใช้รถคันนี้ต่อนะครับ ได้อีกนานผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับ story ลูกค้าเนี่ยทำไมคันนี้เขาถึงอยากจะถอดต้องบอกก่อนว่าลูกค้าเนี่ยก็ใช้รถคันนี้มานะครับ คันนี้เป็นรถ Toyota นะครับ ศูนย์ไทยแลนด์ด้วยออก Toyota Thailand นะ ไม่ใช่รถเกนะครับ ก็คือต้องบอกก่อนว่าถ้าใครที่ใช้รถอยู่มันจะมีรถอยู่2แบบ ทั้งรถเกเนี่ย เป็นรถที่นำเข้าโดยนะครับเกมาร์เก็ตนะครับ ก็คือไม่ใช่รถ Toyota หรือว่า Toyota Motor TMT นะ ถ้านำเข้ามาเนี่ยมันอาจจะมีเงื่อนไขการรับประกันของแบตเตอรี่หรือตัวรถเนี่ย อาจจะ 50,000 กิโล 3 ปีนะ หรือว่าถ้าเป็นรถ Toyota Thailand เนี่ย คันนี้ก็คือเขาอยู่ในระยะรับประกันหรือว่าหมดนะครับเขาก็เลยเลือกที่จะถอดระยะรับประกันของ Toyota เนี่ยอยู่ที่ 10 ปีนะ ก็คือแบตเตอรี่นะ 10 ปีนะ เลขไมล์ประมาณ100,000 กิโลนะ คือเนื่องจากคันนี้เขามีการเคลมแบตเตอรี่มาแล้ว แล้วก็มันหลุดพ้นระยะรับประกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ลูกค้าก็กังวลว่าจะทำรถคันนี้เพื่อจะใช้ต่อในครอบครัว เนื่องจากคันนี้ไม่ได้เป็นรถใช้งานหลักนะครับ เป็นรถใช้งานสำรองนะครับ ก็เลยเลือกที่จะถอดไฮบริดนะครับแล้วก็อาจจะไปให้ผู้ใหญ่ใช้นะครับ ก็คือตัดความกังวลนะ ก็คือไม่ต้องมีระบบไฟฟ้าอะไรเลยนะครับ ซึ่งให้เป็นรถเบนซินหรือรถเครื่องยนต์สันดาปนะครับ ธรรมดาไปเลยนะครับ ใช้น้ำมันเพียวนะครับ ก็คือเลือกใช้ตรงนี้เพื่อที่เวลา service นะครับ หรือเวลาซ่อมเนี่ยจะได้ดูแลรักษาง่ายนะ คือถ้าเป็นระบบไฮบริดอะมันก็ ต้องเป็นรถที่ใช้สม่ำเสมอและใช้ประจำนะคือตรงนี้ถามว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกันคือถ้าเราซื้อมาแล้วเราจอดไว้ต่อให้เป็นระบบไฮบริดอ่ะมันประหยัดน้ำมันจริงอยู่แต่ค่า service ก็อาจจะสูงนะครับเนื่องจากว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมลงทุกวันนะก็คือข้อดีก็มีข้อเสียก็มีนะครับสุดท้ายแล้วก็ ลูกค้าจะใช้ต่อนะครับที่เป็นไฮบริดต่อเราก็ service ให้นะครับหรือลูกค้าอยากจะถอดยกเลิก แล้วก็มีทางออกให้นะโดยที่ ลูกค้าก็จะได้รถคันเดิมนะครับโดยที่ไม่เสียหายนะ สำหรับ ลูกค้านะครับคันไหนที่กังวลนะหรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้และอยากมีคำถามนะครับในส่วนอื่นๆนะครับว่าในการถอดระบบไฮบริด กังวลในส่วนไหนนะก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเรามีทีมงานแอดมินนะแล้วก็ หรือต้องการคุยกับผมเองก็สามารถนะครับฝาก ข้อความไว้ได้นะเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับนะครับคือในบางกรณีที่อยากจะได้คำตอบที่ทางแอดมินอาจจะตอบไม่ได้นะครับก็ ปัญหา ในการซ่อมต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ย service แบตเตอรี่ นะครับแล้วก็ service รถยนต์ระบบไฮบริดเป็นศูนย์บริการซ่อมรถยนต์นำเข้าและรถยนต์ระบบไฮบริดครบวงจรนะก็ของเราเนี่ยปัจจุบันเนี้ยเราก็จะมีห้องนะครับทำแบตเตอรี่โดยเฉพาะนะ นะครับก็สามารถนะครับเข้ามา service ได้นะ ของเรามีบริการตรวจเช็คให้ก่อนนะโดยที่จะแจ้งค่าใช้จ่ายลูกค้าแล้วก็ประเมินราคาซ่อมให้ก่อนนะครับอู่อยู่ที่วัชรพลซอย 4นะครับก็เดินทางมานะครับ มาจาก ลงทางด่วนสุขาภิบาล 5นะครับหรือจะวิ่งเส้นพหลโยธินนะครับ ผ่านตรงบิ๊กซีสะพานใหม่เลี้ยวเข้ามาถนนเทพรักษ์ตัดใหม่นะครับแล้วก็มุ่งหน้าเข้ามาถนนวัชรพลได้เลยนะ ก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหานะของเราเนี่ย ดูแลรถยนต์ระบบไฮบริดนะครบวงจรนะครับและรถยนต์นำเข้านะไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นนะครับรถยุโรปนะเราสามารถจบให้ลูกค้าได้นะครับไม่ต้องกังวลนะว่าใช้รถไฮบริดเนี่ยจะต้อง เจอปัญหา ซ่อมไม่จบช่างซ่อมไม่เก่งหรือยังไงเนี่ย ถ้ามาที่นี่รับประกันนะครับลูกค้ารถลูกค้าทุกคันเนี่ยสามารถซ่อมจบและเอาอยู่ได้นะผมการันตีให้นะครับก็สำหรับวันนี้นะผมอู้HybridCarก็ขอขอบคุณนะครับที่นะครับติดตามรับชมนะครับ สำหรับงานถอดระบบไฮบริดก็จะอัปเดตให้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอบคุณครับ